สวัสดีครับผมพวกผมเช่นเคยนะครับบอย Sukjai Antique นะครับ วันนี้เจออีกรอบหนึ่งนะครับ เป็น เขาเรียกว่ากำแพงเขย่งเม็ดขนุนนะฮะหรือปางลีลาเม็ดขนุนก็ได้ นะครับ อันนี้สวยๆ นะครับคราบกุเต็มเลยผมไม่ได้ล้างไม่ค่อยได้ล้างอะไรเนื้อก็เป็นมะขามเปียกถ้าปัดๆนี้เนื้อจะเป็นมะขามเปียกเลยนะครับ แต่ก็ต้องส่องดูว่าแร่ดอกมะขามเนี่ยก็ผมเคยส่องดูทีละ ไม่น่ามีปัญหานะครับก็มีขึ้นอยู่แต่จะเป็นจุดไม่ใหญ่มากนะครับ มีให้ชมกัน 4-5 องค์ อันนี้กูทุ่งเศรษฐีเลยนะครับ สวยชุดเนี้ย น่าจะเกือบจะหมดแล้วเหลืออีกนิดหน่อย เจอก็เลยเอาออกมานะครับมีกัน 4-5 องค์ นะครับ ทางฝั่งกูทุ่งเศรษฐีเนี่ยพระจะสวย นะครับบางอันก็ขึ้นก่อนบ้างหลังบ้างแต่ถ้าขึ้นช้าไปก็ทำความสะอาดยากเพราะมันนานหลายร้อยปีอะไรเงี้ยมันก็จะทำความสะอาดลำบากนิดนึงถ้าขึ้นมาก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ มันก็อาจจะทำความสะอาดได้ง่ายหน่อย นะครับ ก็ตั้งแต่ยุคปี 1900 จนถึงปัจจุบันนี้ 2,500 2,500 กว่าอะไรเงี้ย เกือบ600มัน ก็อยู่ระดับที่600-700 ปี นะครับ แต่เนื้อดินพวกนี้ก็ยังว่าแล้วว่าความคงทนที่เขาทำไว้เนี่ย มันก็เยอะมันก็เหมือนกับกระเบื้องอะไรพวกนี้อย่างที่ผมเคยคุยให้ฟัง อย่างกระเบื้องนี่ก็ทนมากๆอย่างบ้านโบราณอายุเป็นพันปี ก็ยังอยู่กระเบื้องก็ยังอยู่ ลองเอากระเบื้องมาล้างปุ๊บก็ใหม่เอี่ยมเหมือนเดิม แทบจะไม่มีปัญหาอะไรคนโบราณก็เรียกว่าเก่งมากๆนะฮะเอาดินมาปั้น ทำเป็นหลังคาทำเป็นอะไรได้ สมัยก่อนนี้นะครับถือว่าเก่งมากเพราะฉะนั้นพอเขาทำหลังคาได้อะไรได้เขาก็เลยเอาพระพวกนี้มาทำกระเบื้องแล้วก็เผาลงไปด้วย เพราะ ถ้าทำตากแค่อย่างเดียวมันก็จะยุ่ยง่ายแต่ถ้ามีการเผาแล้วอะไรแล้วเนี่ยมันก็จะโอกาสที่มันจะแตกยุ่ยมันยาก นะครับ มีกันมาให้ชม 4-5 องค์นะครับสวยๆนะครับชัดเจน FC ผู้ติดตามท่านผู้ชมก็ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามานะฮะติดต่อเข้ามาหรือแอดไลน์เข้ามาก็ได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ